สวัสดีครับผมวันนี้ก็มารีวิวสินค้าอย่างเช่นเคยนะครับวันนี้ขอมา แนะนำสินค้าประเภทดิจิตอลนะครับ เริ่มจาก digital mixer นะครับ โซนนี้จะเป็น Soundcraft นะครับ digital mixer ตระกูล UI Series นะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ 2 รุ่นด้วยกันนะครับ ก็เป็น UI 12 นะครับ Soundcraft UI 12 นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ plate นะฮะ plate ปีกยึด rack นะครับ นี่ปกติไม่มีนะครับ ตัวนี้มี plate ยึด นะครับสลับเข้า rack อย่างดีเลยนะครับ ตามมาตรฐานนะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 9,900 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ ตัวที่ 2 นะครับ ก็เป็น UI Series เหมือนกันนะครับ เป็น UI 16 นะครับ Soundcraft UI 16 เป็น mix ขนาด 16 Channel นะครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ สภาพ ใหม่เลยนะครับ ดูจากหูนี่ก็ได้พลาสติก ยังไม่เสื่อมสภาพนะครับ อย่างสวยใช้งานน้อยนะครับ สภาพใหม่เหมือนป้ายแดงนะครับ UI 16 นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 15,900 บาทนะครับ UI 16 15,900 บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ส่วนข้างล่างนะครับก็จะเป็นพวก digital driver rack ทั้งหลายนะครับ ข้างบนนะฮะก็จะเป็น แบรนด์ของ DBX นะครับ ที่เรารู้จักกันดีนะครับ นี่ครับ DBX มหาจักร รับประกันด้วยนะครับ มีสติกเกอร์ชัดเจนนะครับ DBX PA นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น PA นะครับ DBX PA ก็คือ 2 in 6 out นะครับ สเตอริโอ 3 ทางนะครับ ราคาอยู่ที่ 6,999 บาทนะครับ ถัดลงมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น DBX เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็จะเป็น DBX รุ่น PA บวกนะครับ PA บวก ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ อยู่ที่ 5,999 บาทนะครับ ส่วนตัวบนเป็น feedback นะครับ เป็น auto feedback นะครับ นี่ครับ AFS นะครับ ก็คือ auto feedback นะครับ ตัวนี้ราคา 8,900 บาทนะครับ สุดท้ายนะครับลงมาดูข้างล่างนะครับ ก็จะเป็น DBX 260 นะครับผม DBX 260 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับ 9,500 บาท DBX 260 ของแท้นะครับ ส่วนตัวบนนะครับ ตัวนี้เป็นงานนอกนะครับต่างประเทศนะครับผม เป็นรุ่น DXP C8 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น C in 8 out นะครับ หน้าตาก็คล้ายๆกับพวกตระกูลมารานี่นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม นะเดี๋ยวรีวิวให้ดูอื่นๆด้วยนะครับนี่ครับ หลายเรื่องหลายอย่างนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ เราแนะนำกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะมันเยอะ ครับ อ้าวให้ดูกันคร่าวๆนะครับอนาล็อกก็มีเยอะมากนะครับ Power Amp ก็มีนะครับ mix อนาล็อกถูกๆนะครับอย่างตัวนี้ราคา 6,900 บาทนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตระกูลอนาล็อกทั้งนั้นนะครับ นี่สายเขียวกันเลยทีเดียว BSS ทั้งระบบนะครับผม นี่ครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตระกูล Rane นะครับ นี่ Rane AC 22B นะครับ เป็น cross อนาล็อก2ทางนะครับผม ฝั่งนี้เป็นไงมาดูนะครับ นี่ นี่ก็เป็นดิจิตอลนะครับ พวก drive rack ทั้งหลายนะครับ นี่ตระกูล DBX นะครับ Marani นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ อย่างตัวข้างบนนะครับ DBX PA2 นะครับ PA2 นะครับ ตัวนี้ของใหม่ก็อยู่เกือบ 20,000 นะครับ ตัวนี้เราขายในราคาสินค้ามือ 2 นะครับ Drive Rack นะครับ Drive Rack PA2 ก็อยู่ที่ 11,500 บาทนะครับ 11,500 บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ส่วนตัวนี้นี่เลยครับ สินค้าพิเศษเลยแรมซ่านะครับแรมซ่า เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ แบรนด์ญี่ปุ่นแรมซ่าพานาโซนิกนะครับ รุ่น WZDM35 นะครับ ตัวนี้ เป็นงานนอกนะครับ สนใจทักทายกันเข้ามานะครับ มากมายก่ายกองนะครับ อธิบายกันไม่ถูกเหมือนกันนะครับ อย่างพวกนี้ก็จะเป็น Analog EQ นะครับของ Klark Teknik นะครับ Ashley นะครับ สนใจก็เข้ามาติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทร 098 973 5736 นะครับ 098 973 5736 นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับ ติดนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครนะครับผม สนใจก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ หรือจะมาทดสอบสินค้าได้ตัวท่านเอง เราก็ยินดีนะครับ ยังไงก็รบกวนบอกต่อเพื่อนพี่น้องเราด้วยนะครับสำหรับสินค้านำเข้าจากต่างประเทศนะครับ แบรนด์ชั้นนำระดับโลกกันเลยทีเดียวนะครับผม นี่นะครับ ให้ดูคร่าวๆนะฮะ จะส่งกันได้นะ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือจะเข้ามา walk in เข้ามาก็ได้นะครับผม มีให้เลือกทุกรูปแบบนะครับ Power Amp EQ Compressor Mixer นะครับ หลากหลาย มากมายนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบในแนวอนาล็อกหรือดิจิตอลนะครับ เรามีไว้บริการทุกรุ่นเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ mix ยามาฮ่าของแท้นะครับ นี่ครับ สนใจก็เข้ามาดูนะ พวกนี้จะเป็นตระกูลเอฟเฟกนะครับดิจิตอลเอฟเฟกทั้งหมดนะครับ นะครับผม EQ นี่ครับ EQ Analog นะครับ Art นะครับ HD31 Spirit Studio Master นะครับ Yamaha นะครับ นี่ครับเรามีกันไว้เกือบทุกรุ่นเลยนะครับ นี่นะครับ สินค้าหายากมากนะครับ นี่อย่างเช่นอนาล็อกพวกนี้นะครับ คอมเพรสเซอร์ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยววันหลังสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ราคาเราอาจจะ ทักหลังไมค์นะครับ ราคาพิเศษทุกรายการนะครับ สวัสดีครับ